วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมหอคอยสมบัติแห่งซานต้านะฮะซึ่งกิจกรรมนี้ครับก็จะเป็นการสุ่มหนึ่งครั้ง ยี่สิบห้า เพชร ห้า ครั้ง หนึ่งร้อย เพชรนะครับผมก็จะมีของรางวัลใหญ่เช่นจะได้หมัดตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ตัวนี้เลย และยังมี skin รถสปอร์ตอีกต่างหากนะครับคุณผู้ชม ตามด้วยคูปอง Diamond Royale นะครับคุณผู้ชมฮะหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยสุ่มไม่ได้นะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถกดแลกเป็นการสุ่มก็ได้นะฮะอ่าแล้วนี่คือของรางวัลทั้งหมดครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะฮะ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ากิจกรรมนี้หมดเขตวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้านี้เท่านั้นนะครับพลาดแล้วคือพลาดเลยนะ กิจกรรมไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสเพียงแค่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปถ่ายรูปที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์ในภายวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมถึงวันที่ สอง มกราคมเนี่ยคุณผู้ชมก็มีโอกาสได้รับของรางวัลมากมายครับทั้ง iPhone สิบสาม AirPods เสื้อผ้า และของรางวัลอีกมากมายครับใครที่อยากร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ต้องรีบมาร่วมกิจกรรมในภายวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมถึงวันที่ สอง มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณโอสบะฮะคือคลิปนี้ครับผู้ชมก็จะมาพูดถึงเรื่องวิธีการฝึกแบบสายตึงเล่นยังไงถึงคิวเยอะๆคิวต่อเนื่องคิวแบบคมๆเล่นโหดระยะชาร์จแบบจัดๆนะครับผมอาทิเช่นคลิปนี้ฮะ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ครับผมคือสถานการณ์ที่แบบว่า
โอ้โห มันติด
เราเหลือคนเดียวนะครับคุณผู้ชม
บาเรียไอ้เหี้ย น่าเบื่อบาเรียมากเลยแม่งติดแต่บาเรียโอ้ วิ่งเข้าไปแล้วนะไอ้เสื้อเขียวเจ็บ
อุ้ย
โอ้โหยืนเก็บของกูอย่างอุบาทมากจ้ะ
โอ้กระสุน
อืม
เฮ้ยมันชุบกันปะนี่
เรื่องนี้ เรียนบัตรไอ้แม่ง
ซึ่งการเล่นสายตึงเนี่ยต้องมาควบคู่กับเล่นสายคิวต่อเนื่องนะครับผมเออถ้าทำสองอย่างแล้วเนี่ยก็ถือว่าแบบสุดๆละจริงๆซึ่งตัวอย่างการคิวต่อเนื่องเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
มันในต้นคิดละ โอ้ย
Triple kill.
เอ้า มันเกิดขึ้นเร็วมาก
อะไรอ่ะ
งง
ซึ่งสองเทคนิคนี้ฮะก็จะมาแนะนำคุณผู้ชมครับว่าเล่นยังไงฝึกยังไงถึงจะแบบว่าเล่นตึงเล่นได้ต่อเนื่องคิวต่อเนื่องแบบไม่ติดขัดอะไรนะครับผมเออถือว่าเป็นการฝึกในตัวเนาะเออนี่มาแนะนำนะครับผมเผื่อคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอยากจะลองฝึกนะครับผมหรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยอยากจะลองฝึกให้ตัวเองอ่ะพัฒนาตัวเองได้ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมผมบอกตึงดอกคุณผู้ชมเชื่อผมเถอะจริงๆอันดับแรกเลยฮะก็เข้าไปที่โซนฟรีสไตล์ครับผมเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับต่อมาฮะก็มาที่เลือกปืนครับผมเลือกปืนที่เราชอบนะปืนที่เราจะใช้ฝึกนั่นแหละครับผมง่ายๆเลยสมมติว่าเราได้ปืนแล้วใช่ไหมเราเตรียมปืนอะไรครบแล้วใช่ไหมครับเรามาที่นี่ฮะนี่ครับที่หน้ากระดานนะฮะอ่ะเราเห็นว่าที่หน้ากระดานเนี่ยไม่มีชื่อคนนะครับผมเราต้องได้คิวก่อนนะหรือว่าคนที่มาฝึกในโซนเนี่ยจะขึ้นที่หน้ากระดานตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปดูอีกครั้งฮะว่า มีใครได้คิวหรือยังนะครับนี่ฮะคนที่ได้คิวเยอะที่สุดนะครับผมก็คือที่หนึ่งนะก็คือสามคิวจะได้ที่หนึ่งของห้องโซนนะผมหรือว่าคนที่ตึงที่สุดของห้องโซนฟรีสไตล์ตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมรอให้พวกเขาเนี่ยคิวกันสักสิบคิวก่อนแล้วกันครับผมถึงจะเข้ามา ฝึกซ้อมแล้วกันฮะเออจะได้ทดสอบด้วยครับว่าเอ้ยเราจะคิวได้ทันเขาหรือเปล่าเราจะตึงเท่าเขาหรือเปล่านะครับผมก็จะเป็นการฝึกอยู่ในตัวเนาะ
A few moments later.
นี่ก็ผ่านไปสักพักแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่าเขาเนี่ยได้กี่คิวกันแล้วนะครับผม ไป มามาดูกันครับไม่ตัดต่อเลยนะตายคือตายตรงนี้เลยนะ นี่แป๊บสดๆร้อนๆเลย ได้แปดคิวแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะ รอให้เขาเนี่ยได้สักสิบคิวก่อนแล้วค่อยออกล่าคิวเนาะ โอเค ไปเขาคิวเลย ไหนดูซิถึงสิบหรือยัง เก้าคิวเหรอ อ่ะปล่อยเขาฆ่าผมเลย เขาจะได้สิบคิวไวๆ ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมศูนย์คิวอยู่นะยังไม่ฆ่าใครเลย ต้องรอให้ที่หนึ่งเนี่ยได้สิบคิวก่อนแล้วกันครับ อ่ะได้สิบคิวแล้วครับไปเริ่มฝึกกันฮะคุณผู้ชมซึ่งวิธีการฝึกครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่ะโอเคผมจัดคิวได้สักยี่สิบคิวนะครับผมผมจะตัดตัดเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถดูคิวผมได้ที่มุมบนขวานะฮะพอเราได้ยี่สิบคิวแล้วใช่ไหมเราก็จะกลับมาดูคะแนนนะครับผมว่าเราจะได้อันดับที่หนึ่งของห้องโซนฟรีสไตล์หรือเปล่านะครับผมเราจะตึงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ คิวที่ยี่สิบสุดท้ายครับ ปึ๊บอ่ะยี่สิบคิวแล้วทีนี้มาดูที่คะแนนครับผมว่าอันดับเราเนี่ยจะได้ที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะยี่สิบเอ็ดคิวแล้วนะ และที่หนึ่งนะฮะถือว่าแซงคนที่เล่นที่ตึงที่สุดในห้องโซนนะครับผมอ่ะทีนี้เอาอีกสักยี่สิบคิวแล้วกันเผื่อให้อันดับที่สองเนี่ยแก้มือนะครับมาครับอีกสักยี่สิบคิว คิวที่สี่สิบสุดท้ายฮะ โอเคทีนี้มาดูกันครับว่าเราเนี่ยยังครองอันดับความตึงได้หรือเปล่านะครับผม เฮ้ยไอ้นี่ จะเอาเราอย่างไรเว้ย นี่เรียบร้อยมา ตอนนี้เราได้สี่สิบเอ็ดคิวนะครับผมแล้วก็อันดับสองได้ยี่สิบสามคิวนะฮะถือว่าห่างกันเกือบยี่สิบคิวเลยทีเดียวนะครับผมโอเคถือว่าเราครองอันดับความตึงได้ ดีนะฮะ แต่ถ้าถามว่ามีคนฝึกที่ตึงกว่าเราไหมมีคนฝึกที่สุดกว่าเราไหมนะครับผมก็มันมีนะฮะในโซนฟรีตายนี่มีแน่นอนครับผมแต่ว่าขอย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นการฝึกนะครับคุณผู้ชมไม่ได้จริงจังอะไรนะ มาฮะเดี๋ยวผมพาไปชมกันมีคนฝึกยิงที่ตึงๆอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมกันฮะซึ่งอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับผมก็คิวสูงสุดอยู่ที่สิบสองคิวนะครับผมอ่ะ ผมจะไล่ตามคนนี้ให้ดูนะ อ่ะดูกันว่าผมจะตามคนนี้ทันหรือเปล่าอันดับหนึ่งนะครับผม มาหนึ่งคิว เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนยี่สิบคิวอีกทีเนาะมันจะได้ดูไม่น่าเบื่อนะครับ คิวที่ยี่สิบครับ ปึ๊บ โบ๊ะเรียบร้อย ทีนี้ก็ไปดูคะแนนกันครับว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยผมจะขึ้นได้หรือเปล่านะดูจากไกลๆเนี่ยไม่น่าจะขึ้นอันดับที่หนึ่งนะครับผมแต่ว่ามาขึ้นอันดับที่สองนะครับผมนี่โอ้ที่หนึ่งนี้ตึงมากห่างกันสองคิวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองชิงอันดับหนึ่งดูครับว่าจะชิงอันดับหนึ่งได้หรือเปล่านะฮะก็มาลองฝึกกันนะครับผมว่าเราเนี่ยจะตึงได้มากแค่ไหนนะครับผมว่าเราจะสู้คนที่ตึงๆอันดับหนึ่งได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมมา สามสิบเก้าคิวแล้วก็สี่สิบคิวนะครับผมแถม ไม่ได้ไม่ได้ ทีนี้ก็มาดูอันดับกันครับว่าเราเนี่ยจะสู้คนที่ตึงๆเนี่ยได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม มาไปดูกันที่คะแนนนะ ดูจากไกลๆเนี่ยน่าจะที่หนึ่งนะครับผม นี่โอ้ยสี่สิบเอ็ดคิวเท่ากันเลยถือว่าสูสีกันจัดนะฮะคุณผู้ชมครับ
A few moments later.
และนี่แหละครับผมก็คือวิธีการฝึกว่าเราเนี่ยจะตึงแค่ไหนจะสุดแค่ไหนจะคิวต่อเนื่องหรือว่าคิวกับคนที่อยู่ในโซนเนี่ยได้มากแค่ไหนนะผมเอออันนี้ก็คือวิธีการฝึกเฉพาะคนที่อยากเล่นแบบตึงๆเล่นแบบคิวอย่างต่อเนื่องนะผมก็สามารถมาฝึกแบบนี้ได้นะผมก็สามารถวัดกับตัวเองได้เลยนะสู้กับตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ฝึกอย่างนี้ทุกวันนะครับผมก่อนที่ผมจะเล่นอย่างเงี้ยผมก็ฝึกอย่างนี้ทุกวันนะฮะเออหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ
กูจะบอกกูปิดลำโพงไปแล้ว
ไอ้บอกไม่ทัน
First blood.
พี่โน๊ตเจ็บคือตายนะพี่
Double kill.
บอกกูตายปั๊บอันนี้
โอ้ยเหี้ย
Triple kill. First blood.
กูแกมาก
เอ้าทำไมมันมีสองตัวเหรอ
เพื่อนเพื่อนจ๋าเอาเพื่อนเราไปแล้ว เพื่อนสะสมมากเยอะมากเยอะมาก
Double kill.
เพื่อนซ้ำคิวก่อนเพื่อนซ้ำคิวก่อน อุ๊ย
ก็ค่าไอ้นั่นก็
อุ๊ยทำไมเขาโหดกว่าแกวะกู
สมมุติถ้ามันเอาใบรับรองแพทย์ เขาก็เสียค่าจ้างวิน กับค่าใบรับรองแพทย์กับสามร้อย
คือเวียนหัวเขาเขาเล่นหมุนหมุนกล้อง
แล้วค่าถ่ายรูปร้อย
What up? I'm in love with Benjamin Frank.